ใครชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะครับ ด้วย app capcut ครับ ไปกันเลย เริ่มแรกนะครับ เราก็เข้าที่ app capcut กันเลยนะครับ พอเข้ามาด้านในจะเห็นคำว่าโปรเจกต์ใหม่ก็เลือกโปรเจกต์ใหม่นะครับ พอเข้ามาก็เลือกวิดีโอที่เราทำท่าเลือกเสื้อผ้านะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ กดเพิ่มครับ พอได้วิดีโอออกมานะครับ ลองเลื่อนวิดีโอดู ถ้าเราไม่ต้องการส่วนไหนคลิกวิดีโอนะครับ แล้วคลิกแบ่งแยก ตอนแบ่งแยกแล้วเราก็ไปเลือกวิดีโอตัวที่เราไม่ต้องการแล้วกดรูปถังขยะทิ้งได้เลยครับ คราวนี้เราก็จะมาเลือกวิดีโออีกตัวหนึ่งครับ ให้เราคลิก Overlay ครับ เลือกวิดีโอที่เราใส่ชุด แล้วเรากำลังส่องกระจกอยู่ครับ พอเลือกวิดีโอตัวนั้นออกมาให้เรากดเพิ่มครับ ขยายวิดีโอให้เท่ากับวิดีโอตัวแรกครับ คราวนี้เราก็จะมาเลือก Mask นะครับ เพื่อจะได้เป็น 2 วิดีโออยู่ในอันเดียวกันครับ เลือกเข้าไปที่ Mask นะครับ เลือก Mask เสร็จก็เลือกแบ่งฉากนะครับ แบ่งฉากแล้วเราก็จะหมุนนะครับ หมุนให้เป็น 2 วิดีโอ พอเป็น 2 วิดีโอแล้วนะครับ เราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ เราก็จะมาเลื่อนดูว่าจังหวะที่เราปัดมือครับ ไอตัวในกระจกก็ต้องเดินออกไปนะครับ คราวนี้เราก็คลิกวิดีโอตัวล่าง ไอ้ส่วนที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วคลิกที่วิดีโอเสร็จแล้วก็ลบทิ้งครับ ถ้าเราลบส่วนหน้าออกเราจะเลื่อนตัวหลังมาก็จิ้มนิ้วค้างแล้วก็ลากขึ้นมาครับ วิดีโอไอตัวล่างที่อยู่ท่อนหลังมันก็จะขึ้นมาด้านหน้านะครับ ถ้าจังหวะวิดีโอตรงกันแล้วนะครับ เราก็เลือกวิดีโออีกตัวหนึ่งเข้ามานะครับ วิดีโออีกตัวหนึ่งก็เป็นเสื้อผ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ พอเลือกมาเสร็จก็ขยายเท่ากันนะครับ วิดีโอตัวที่2ที่เราลงนี่คือนะครับ คือวิดีโอที่เราเดินมาจากฉากหลังครับ มันจะได้เหมือนเราหมุนตัวเปลี่ยนไปนะครับ ก็เลือกวิดีโอตัวนั้นออกมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลื่อนวิดีโอดูไอ้ส่วนที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดทิ้งนะครับ เราเลื่อนวิดีโอตัวหลังมาให้ชนกับวิดีโอตัวหน้าของด้านล่างอะครับ พอเราเลื่อนชนกันแล้ว เราก็เลือกวิดีโอตัวด้านหลังครับ แล้วเลือกมาสก์เหมือนเดิมครับ แบ่งแยกครับ แล้วก็หมุนครับ เสร็จหมุนเสร็จแล้วนะครับ เราก็กะตัววิดีโอครับ จังหวะปัดมือครับ ให้ตัววิดีโอ ไออันที่2ครับก็เดินออกไปเหมือนกันครับ ของผมจะใช้จังหวะนับ1ถึง5นะครับ ตอนถ่ายวิดีโอครับ มันจะตรงกันนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอตัวที่ 3 ขึ้นมาครับ คือวิดีโอตัวที่ 3 นี้จะเป็นเสื้อที่เราถูกใจนะครับ วิดีโอตัวที่ 3 นี่ที่ลงมานี่นะครับ ก็เดินมาจากด้านหลังเหมือนกันนะครับ เราก็ทำท่าไปมา ตอนอันสุดท้ายเราก็กระโดดครับ ส่วนที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดทิ้งมาครับ เหมือนวิดีโอตัวที่ 1 ที่ 2 นะครับ พอตัดทิ้งตัวหน้าเราก็คลิกวิดีโอตัวหลังก็เลื่อนมาด้านหน้าเหมือนกันนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเหมือนครับ คลิกวิดีโอตัวที่ 3 นะครับ แล้วคลิกมาร์คครับ แล้วคลิกแบ่งฉาก แล้วก็หมุนดู ให้มันตรงจังหวะครับ จังหวะสุดท้ายของวิดีโอก็คือ ตอนที่เราส่องกระจก กับตัวในกระจกครับ กระโดดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ พยายามปรับให้วิดีโอที่ส่องกระจกกับในกระจกพร้อมกันครับ ทางที่ดีใช้นับจังหวะนะครับ จะง่ายที่สุดครับ พอจังหวะตรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ จะเพิ่มวิดีโอตัวบนนะครับ เป็นตอนที่เราใส่เสื้อเหมือนในกระจกนะครับ แล้วเราก็กระโดดครับ เพิ่มวิดีโอตัวบนก็กดเครื่องหมายบวกสีขาวด้านบนนะเลือกวิดีโอที่เราใส่เสื้อเหมือนในกระจกออกมาแล้วกดเพิ่มครับ พอเลือกวิดีโอตัวบนออกมานะครับ ที่กระโดดนะครับ ให้เราคลิกที่วิดีโอตัวบนนั่นนะครับ แล้วเราก็กดมาร์กแล้วกดแบ่งฉากเหมือนที่ทำกับ วิดีโอตัวแรกๆนั่นนะครับ เราก็จะดูวิดีโอตัวบนนะครับ คือจังหวะกระโดด เสร็จแล้วก็เปลี่ยนเป็นเสื้อเหมือนในตัวในกระจกนะครับ คือทำไม่ต่อเนื่องกันนะครับ ตัวไหน ที่ไม่จำเป็นเราก็ ตัดทิ้งไปแล้วครับ ลบเหมือนให้วิดีโอต่อเนื่องกันครับ พอต่อเนื่องกันแล้วครับ เราก็มาเช็ควิดีโอดูนะครับ ว่าวิดีโอที่เราทำนั้นใช้ได้ไหมครับ เดี๋ยวลองมาเช็คดูนะครับ เมื่อลองเช็ควิดีโอดูนะครับ จะเห็นว่าวิดีโอของผมยังเห็นเหมือนเส้นแบ่งนะครับ ผมก็จะคลิก ตัววิดีโอนั่นนะครับ ตัวที่เห็นเส้นแบ่งนะครับ แล้วก็คลิกที่มาร์คครับ คลิกมาร์คเสร็จนะครับ คลิกแบ่งแยกเหมือนกันนะครับ แต่จะเห็นลูกศรสีขาวนะครับ เลื่อนตรงนั้นนะครับ มันจะทำให้เนียนขึ้นครับ จะสังเกตว่าเส้นแบ่งหายไปแล้วนะครับ ทำให้ครบทั้ง 3 วิดีโอนะครับ จะได้ดูเนียนนะครับพอเสร็จเรียบร้อยทั้ง 3 วิดีโอนะครับ จะเห็น ไอ้เครื่องหมายชี้ด้านบนนั่นนะครับ นั่นคือ save ครับ save เสร็จแล้วก็เอาไปใช้งานได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ